สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน วันนี้เรามารับฟังสรุปภาพรวมดวงชะตาตลอดทั้งปี 2565 สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ที่ผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย หากท่านยังไม่ทราบลัคนาราศีของท่าน สามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด พร้อมทั้งจังหวัดหรือประเทศที่เกิด ช่อง Star Payakorn ยินดีบริการผูกดวงชะตา วางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยให้ฟรี เพียงช่วยกันกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง Star Payakorn และกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ และเชิญรับฟังภาพรวมดวงชะตาปี 2565 ของชาวลัคนาราศีตุลได้เลยนะครับ ในปี 2565 ชาวลัคนาราศีตุลก็ยังเป็นปีที่ต้องบุกบ่าฝ่าฟัน จึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เรียกว่าเป็นปีที่ สมหวังตามเป้าหมาย ชีวิตก้าวหน้าและเติบโต แต่การที่จะก้าวสู่จุดที่จะสำเร็จได้ ชาวลัคนาราศีตุลต้องบุกเบิก ต้องต่อสู้จึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จ ดาวใหญ่ยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ ทั้งดาวพฤหัสเข้าสู่อริ ดาวราหูเล็งลัคนา ทำให้ เกิดเรื่องที่เป็นอุปสรรค มีปัญหา แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถผ่านพ้นลงหลักปักฐานได้อย่างแน่นอน แค่ทุกอย่างที่ได้มาล้วนต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้เดิน ด้วยพรมแดง เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดวงทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลในปี 2565 เริ่มตั้งแต่ต้นปีมา ชาวลัคนาราศีตุลก็มีทิศทางการงานที่ดี ดาวพฤหัสก็ยังเอื้อให้เกิดเรื่องราวดีๆขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่พอเข้าสู่วันที่ 8 เมษายน 2565 เมื่อดาวพฤหัสได้ย้ายเปลี่ยนราศีไปยังเรือนอริ ทำให้การงานเกิดอุปสรรคปัญหา หรือใครที่ทำธุรกิจก็จะเจอศัตรูคู่อริ เข้ามาแย่งชิงความสำเร็จได้ แต่อิทธิพลที่เป็นตัวช่วยของชาวลัคนาราศีตุล ก็คือพระราหู ที่ย้ายเข้ามาเล็งลัคนา พระราหูคือดาวแห่งความฉลาดเอาตัวรอดเก่ง พลิกแพลงเก่ง ก็จะเข้ามาช่วยส่งเสริมชาวลัคนาราศีตุลได้ สามารถพลิกแพลงจน สามารถแก้ปัญหาแก้อุปสรรค ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ นอกจากนี้ การที่พระราหูเล็งลัคนา ซึ่งมาจากเรือนปุตตะหรือเรือนแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็ยังส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุล มีความคิดริเริ่มต้นอะไร ใน1 ปีครึ่งที่ผ่านมาเริ่มต้นอะไรแล้วก็มักจะล้มเหลวหรือเริ่มแล้วไม่ได้ดังใจ แต่พอในปี 2565 เป็นปีแห่งการที่ คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะสำเร็จตามเป้าหมายตามใจปรารถนา เพราะว่าดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่ได้หลุดออกจากมรณะ ที่เริ่มแล้วยากที่จะสำเร็จ เข้ามาเล็งลัคนาราศีตุลทำให้ชาวลัคนาราศีตุล ที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆก็จะสำเร็จได้ ใครที่คาดหวัง ว่าจะได้งานใหม่ก็จะสำเร็จใครที่คาดหวังว่าจะได้ย้ายถิ่นได้ย้ายที่ทำงาน ก็จะสมตามความปรารถนาได้ แต่การที่คำทำนายจะดีหรือไม่ ก็ต้องดูจากองค์ประกอบของพื้นดวงเป็นหลักด้วยเช่น พระราหู จะย้ายออกไปจากเรือนมรณะที่ทำให้การเริ่มต้นอะไรก็ติดขัด ซึ่งดีก็จริงแต่ถ้าในพื้นชะตาของเจ้าของดวงชะตา อยู่ในภพของปัตตานีที่พระราหูย้ายเข้าไปแล้วไปเจอดาวพุธเดิมซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู ดาวคู่คดีความ ก็ต้องตั้งรับหรือเล็งอยู่อันนี้กลับกลายเป็นว่าต้องระวังเรื่องคดีความ เรียกว่าจากควรที่เจอเรื่องดีๆกลับกลายเป็นส่งผลร้ายยิ่งกว่าเดิมไป ทำให้การทำนายที่แม่นยำก็ต้องอาศัยพื้นฐานของดวงชะตามาประกอบการทำนายด้วยเช่นกันนะครับ ทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในปี 2565 ในปีนี้ก็มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีตุล จะมีจุดของการตั้งหลัก สร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ จากอิทธิพลของดาวเสาร์ ได้ตำแหน่งให้คุณแก่ชะตาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุ ซึ่งเป็นเรือนแห่งการวางรากฐานให้แก่ชีวิต ทำให้ในปี 2565 นี้ชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสสร้างบ้าน สร้างรถหรือสร้างทรัพย์สินชิ้นใหญ่ เพื่อวางหลักปักฐานความมั่นคงให้แก่ชีวิต ทำให้ในปี 2565 นี้มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีตุล จะก่อหนี้เพิ่มหนี้ได้แต่ก็เป็นหนี้ที่ดี เป็นหนี้ที่ได้มาซึ่งทรัพย์สิน ในปี 2565 นี้นะครับชาวลัคนาราศีตุล ก็ยังมีโอกาสที่จะหาช่องทางในการสร้างรายได้เสริม รายได้พิเศษ ชาวลัคนาราศีตุลจะเจอช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆทำให้การเงิน เพิ่มขึ้น แต่ก็มีเงิน เพิ่มมากขึ้นมากเท่าก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุล คิดอยากจะมีทรัพย์สิน ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานั่นเอง การเงินตลอดทั้งปีของชาวลัคนาราศีตุลที่เข้ามามากก็ต้องแลกเปลี่ยนกับความเหน็ดเหนื่อย ต้องต่อสู้คือไม่ได้มาง่ายๆต้องบุกบาฝ่าฟันเจอปัญหาอุปสรรค ก็ต้องใช้ความทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจจึงจะได้มา แต่สุดท้ายก็เรียกได้ว่าเหน็ดเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่า ทางด้าน ความรักของชาวลัคนาราศีตุลในปี 2565 คนที่มีคู่อยู่แล้ว หลังวันที่ 30 มีนาคมเป็นต้นไป มักมีเรื่องกดดันทนทุกข์กับความรักที่อาจจะมีการหึงหวงเข้ามารบกวนจิตใจ จากอิทธิพลของพระราหูอยู่ในภพคู่ แถมยังเล็งลัคนาตัวเอง ฉะนั้น ไม่ใช่แค่ชาวลัคนาราศีตุลเท่านั้นแต่คู่ของชาวลัคนาราศีตุล ก็จะหึงหวงชาวลัคนาราศีตุลเช่นกัน ซึ่งในช่วงปี 2565 นี้ ก็ต้องเตือนชาวลัคนาราศีตุล ก็ต้อง สะกดใจ ทำใจให้มั่นคง เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะนอกลู่นอกทางหรือนอกใจคนรัก เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูเล็งลัคนานั่นเอง ทำให้ชาวลัคนาราศีตุล มักจะต้องทนสิ่งเย้ายวนไม่ค่อยไหว เกิดอารมณ์อ่อนไหวอาจจะเตลิดไปได้ ส่วนคนโสดก็เรียกได้ว่าในปี 2565 นี้จะมีความสุขในความโสดของตัวเอง เป็นปีที่จะได้เจอคนวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆเป็นความสุขที่มีตัวเลือกมากมายให้ได้ชุ่มชื่นหัวใจ แต่ปีนี้ก็ยังไม่เหมาะที่จะคบคิดกับใครแบบจริงจัง เพราะว่าจะทำให้ได้คนที่มีนิสัยแบบราหูคือนิสัยเจ้าชู้ ชอบของมึนเมา เข้ามาสู่ชีวิตฉะนั้นเป็นปีที่ ไม่ต้องไปยึดมั่นอะไรในความรักจะเป็นการดีที่สุด อยู่อย่างโสดอยู่แบบโสดๆโปรยเสน่ห์ให้คนสนใจ จะมีความสุขมากกว่า บทสรุปของ ภาพรวมดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุล ในปี 2565 ก็เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีตุล จะมีจุดของความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินเกิดขึ้น เพราะว่ามีโอกาสได้ช่องทางการสร้างเงิน ใหม่ๆเข้ามาแต่นั่นก็ต้องแลกกับความอดทนความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบาก ซึ่ง ก็ถือว่าคุ้มค่า ทำให้ผลลัพธ์ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลได้ชื่นใจ นอกจากนี้ในปี 2565 ก็เป็นปีที่ ชาวลัคนาราศีตุลก็มีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักฐาน ปักหลักมั่นคงและอย่างชัดเจน มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถใหม่ ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะ มีหนี้เพิ่มมีหนี้สินเพิ่มเติมเข้าไป แต่ก็เป็น ทรัพย์สิน มาแทน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาในปี 2565 สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีช่อง Star Payakorn ยินดีบริการผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยให้ท่านฟรี เพียงแค่ท่านพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดหรือประเทศที่เกิด ไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง Star Payakorn และกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบพระคุณมากครับ